ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้าทาง เอฟ ซี ใหม่หรือ เอฟ ซี เก่านะจ๊ะเนาะ หรือพี่น้องเข้ามารับชม สุขุสุคนนะจ้า ออกหลายได้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ พี่น้องคงจะเห็นนะจ๊ะขาวๆ เห็นอยู่มุ ถ้าไม่เห็นก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่าเป็นกลางคืนจ้ะ ริม ทางหน้าอันเอาทางควรก่อนเนาะบ่าวต้อมเนาะ
จ้ะ
พูดเลยจ้า
อือหือ
ยังบ่ต้อม
ปวกกินขอตะกร้าหน่อย
เอา เอามือสั่น ลืมอันมาจับกล้องอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ
พามากัน ยังไม่ได้หวัดดีเลยสลุง
อ้าว
สวัสดีครับ พามาก้านเห็ดกลางคืนนี้ครับพี่น้อง
ทำงานเสร็จกลับมาคือเก่าเนาะบ่าวต้อม
มาคือเก่าพี่น้อง
อ้าว ถ่ายข้างบนเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ
อืมปวกกิน อืมปวกกิน
ปวกกินหมดบ่ต้อม
ดินก็แข็ง แข็ง เหนียวด้วย สวยเนาะ
จ้าสวย
อือหือ เห็นตัวนี้เนาะสนุก
จ้า
เห็ดโคนหลวงเป็นเห็ดที่ เหนื่อยที่สุดพี่น้อง
<laughs> ก็ต้องขุดเนาะ
บรรดาหาเห็ด
แต่ก็สะออนเนาะบ่ต้อม
จ้า
เพื่อพี่น้องท่านผู้ชมเมื่อยสำใดก็ต้องสู้จ้ะ
จ้า มีสามร้อยดอกขุดหมดสามร้อยดอกพี่น้อง
<laughs> แต่ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่เด้อจ้านะพี่น้องจ้าท่านสามร้อยดอกเนาะบ่ต้อม
จ้า แต่เราถ่ายหมดจริงๆมันชั่วโมงกว่าพี่น้อง
โอ้ย เป็นชั่วโมงกว่าเด้อจ้ะพี่น้องแต่ละคลิปนะ ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่แต่ละโพนเนาะบ่ต้อม
โอ้หักครับ
รุ่นนี้พอดีส่งคักเนาะบ่ต้อม
จ้า
อ้าวหักครับ
หักครับโอ้ย ยิงรีบยิง เสียของ
ใจเย็นๆเนาะ
อือฮึ เหนียวอ่ะ ติดเสียมอ่ะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อืม
อ้าว
จะลงมาได้แล้ว
เบิ่ง ดอกสวยๆดอกพอดีงามเลยจ้ะพี่น้อง
ยืนยาก
สาวรุ่งอยู่ข้างบนเด้อจ้ะพี่น้อง บ่าวต้อมอยู่ริมตลิ่ง
อยู่ริมตลิ่งเลย
โพนี้ขาใหญ่ๆอวบๆเนาะบ่าวต้อม
จ้า
แต่ขาสั่นเด้อจ้ะพี่น้อง เห็นบ่สาวรุ่งว่า เรียกแต่เป็นดินเนาะ ดอกใหญ่ก็ใหญ่เนาะบ่ต้อมดอกน้อยก็น้อยเด้อจ้ะพี่น้อง
จ้า สวยๆเลย ดินก็แข็งแข็ง
แข็ง ข้างล่างไปจากเหนียวจักหน่อยเนาะ
จ้ะ สวยเลยเนาะ
จ้าขาขาใหญ่ๆอวบๆเลยจ้าพี่น้อง
สับซ้ำ
ขยะได้สมได้เอาสมันบ่ต้อง ได้ละ
งามเลย
สวยๆจ้ะ ได้แล้ว เต็ม
ไม่สวย
ทางเครื่องมันจะแข็งข้างล่างมันยังเหนียวเนาะบ่ต้อม
จ้ะ
โอ้ย
โอ้ย
หลันดังปลอก เอา บอกเอาทางพี่บ่ต้อมบ่เอาทางพี่ละ
เปียกแล้ว
ฮะ
<laughs> ไม่ทันแล้วจะลงมา
สวย
งามเลยเนาะ
เธอมาพี่ก่อนมาได้ปะเอาทางพี่ก่อน
ได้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 
โอ้ยแมงไหม้ก็หลายหลาย ก็มหากลางคืนกับบ่ทันเพื่อนเนาะบ่ต้อม
บ่ทันนี่หลี เพราะเราไม่มีเวลาหา
เฮ็ดนี่ไปเอาบ่งโพนที่เฮาเคยเอาเด้อจ้ะพี่น้อง เนาะบ่ต้อม
จ้า ก็ต้องพูดไม่ออกแล้ว
เริ่มเมื่อยแล้วบ่
เมื่อยแล้ว สองคืนแล้วพี่น้อง สวยๆเนาะ
จ้า
อื้อหือ
รูดแหงเพิ่นบ่ เอาได้
เต็มมอไซค์
เพิ่นก็หาคือกันเนาะ เนาะบ่ตอมเพิ่นฮู้ว่าเฮ็ดออกแล้วเพิ่นก็
รีบก่อน
หาคือกันแม่นบ่ล่ะ
รีบก่อน
สิบ่ทันเพิ่นแม่นบ่ เอาเอาซับจึกซับจึกเลย
อืม สวยๆเนาะ
จ้าสวยๆ อืม
อือหือ
มันบ่ถึกบ่บ่ต้องเสียมบ่ถึกบ่
เตรียมไม่ถึง ขี้ดินเนาะลาย
จ้ะ
เหนียวด้วย งามขนาดเลย
สองดอกสุดท้ายแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง
สองดอกสุดท้าย สวยๆงามๆ
นี่จ้าเตรียมตะกร้าของเฮาเด้อจ้ะพี่น้องคืนนี้
เต็มตะกร้า
เตรียมตะกร้าของบ่าวต้อมกับสาวลุงเด้อจ้ะพี่น้อง เนาะบ่าวต้อมเนาะ
จ้า
ตะกร้าใบใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง
จ้า
ประมาณสักสามโลประมาณนั้นเนาะ
ประมาณนั้นแหละลูก เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนลเลยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมกับสาวลุงขอลาไปก่อนครับเราชมคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง